สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหมกหน่อไม้สดกันนะคะ ใส่หมูสามชั้นค่ะ ตำข้าวเบียร์จ้า ข้าวสารเหนียวนะคะ เราแช่ไว้ให้นิ่ม แล้วเราก็มาตำละเอียดนะคะ เครื่องปรุงก็มีในคลิปไว้ให้ชมแล้วนะคะ ตำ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 ให้ละเอียดนะคะตำเสร็จเราก็ตักไว้พักไว้ก่อน แล้วก็มาตำพริกกันจ้า ตำพริกแกงก็มีพริกแดงตะไคร้กระเทียมนะคะ กระชายนะคะ โขลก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 ตำพอหยาบก็ได้นะคะ หรือใครอยากจะตำละเอียดเลยก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าถ้าเราตำพอหยาบก็รสชาติก็อร่อยดีนะคะพอใจแล้วเราก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็ไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นได้เลย พวกเครื่องปรุงน้ำใบย่านาง หมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นพอคำตามชอบหน่อไม้ที่เราสับๆๆต้มไว้นะคะ แล้วเราก็มาเตรียมปรุงกันเลยค่ะ น้ำใบย่านางใส่กะละมังนะคะ แล้วก็เอาหน่อไม้ที่เราต้มไว้ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะปรุงด้วยเครื่องนะคะ มีหมูสามชั้นใส่ไปด้วย พริกแกงที่เราตำไว้ ข้าวเบียร์ที่เราตำไว้นะคะ ตักๆลงไปแล้วก็ปรุงรสชาติได้เลยจ้าใส่ข้าวเบียร์เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำยานางเพิ่มไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เอาหมูสามชั้นที่เราหั่นไว้ลงไปด้วยจ้าปรุงรสด้วยชูรสรสดีตามชอบนะคะ น้ำปลาร้าอย่าลืมน้ำปลาร้าอย่าลืมน้ำปลาร้าของแซ่บ ปรุงรสตามชอบได้เลยจ้า น้ำปลานิดหน่อยเสร็จแล้วเราก็คนคนคนคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า เสร็จแล้วเราก็ชิมนะคะ คนเข้ากันดีแล้วก็ลองชิมดู ว่ารสชาติชอบหรือยัง ได้ตามที่เราต้องการหรือยังนะคะ อร่อยหรือยัง รสชาติได้ตามต้องการแล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปจ้า แล้วก็ใบชะอมนะคะ ยอดชะอมของเรา หั่นเป็นชิ้นๆพอดี แล้วอย่าลืมใส่ลูกโดดพริกสดของเราไปด้วย จะได้อร่อยๆนะคะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ แล้วก็จะได้เตรียมไปห่อหมกกันค่ะ เวลาเราจะห่อหมกนะคะ เราจะใช้ใบตองหรือว่าใช้หม้อหมกเราก็มีใบยอนะคะ เราเอาใบยอมารองก่อนนะคะ ใบยอกินกับห่อหมกหน่อไม้อร่อยมากค่ะ ใช้ใบยอรองแล้วเราก็ตักใส่หม้อใส่ใบตองห่อก็ได้นะคะ สำหรับคนไหนบ้านไหนที่ไม่ไม่มีใบตองนะคะ เราก็ใช้หมกหม้อกันไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ซึ้งนึ่งนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีก็สุกแล้วก็เอามาทับรับประทานกันได้นะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะเรามาแกะชิมกันเลยค่ะ มาแกะทานกันเลยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยได้เลยนะคะ ทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ลองทำทานกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจกันตลอดมานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ